คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคงวดหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคงวดหนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเราไปดูครับเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคหรือว่าเสือตกถังเล่มสีน้ำเงินเล่มสีฟ้านะครับว่าจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับนี่ครับแอดถอยแป๊บนะครับถอยก็หน่อยถอยหน่อยนะครับเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคงวดหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนะครับ นี่ครับเป็นสูตรสำเร็จของสบางพลัดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ความแม่นให้ความโดดเด่นกันมาโดยตลอดครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามก็มาเซฟข้อมูลไว้ได้เลยนะครับต่อไปดูครับมีเลขอะไรกันบ้างครับงวดประจำวันอังคารที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคให้เลขเด่นสี่ครับแล้วก็รองหก เด่นสี่รองหกแล้วชุดสามตัวเต็งโต๊ดให้มาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดได้แก่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก เก้า ครับท่านผู้ชมครับทั้งเต็งทั้งโต๊ดเลยนะครับแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะครับทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะครับ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า ระวังเบิ้ล สี่ สี่ หก หก ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเลขจากเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคหรือว่าเสือตกถังเล่มสีน้ำเงินเล่มสีฟ้าครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ